เวลาเข้าป่า ไปตั้งแคมป์หรือว่าไปตกปลากลางเต็นท์ แล้วอยากจะใช้ไฟไฟฟ้า อยากจะใช้ที่นอนเป่าลม ผมมีอุปกรณ์ช่วยครับ นั่นก็คือ อุปกรณ์ ในการแปลงไฟแบตเตอรี่ให้เป็นไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เขาจะให้สายมาสองชุด นั่นก็คือสายที่ใช้กับ เสียบในรถยนต์คือสายแบบนี้ และ เป็น คีบที่คีบแบบนี้เอาไว้คีบกับขั้วแบตนะครับ โดยสีแดงจะเอาไปคีบกับขั้วบวก แบบนี้ และสีดำ เอาไปคีบกับขั้วลบ นี่ลบปะวะ โอเค อุ้ย คีบให้มันแน่นนะ คีบให้มันแน่น อย่าอย่าไป อย่าไปแจ๊ะแจ๊ะคีบแบบว่านิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวมันเตือนว่า ไฟมาไม่พอ แล้วก็มากดปุ่มตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิด อ พอเรากดปุ่มเปิดแล้ว หน้าปัดจะแสดงสถานะ แบบนี้ แบตเตอรี่ ความจุแบตเตอรี่ อันนี้คือเต็มอยู่นะ แบตเตอรี่ผมมันเต็มอยู่ แบตเข้าไฟเข้านะครับ สิบสองจุดสี่ อันนี้คือไฟที่มีอยู่ในแบตนี้ ส่วนอันนี้คือไฟออก ไฟออกก็คือสองนี่สองอันนี้นะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ และชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ด้วย จากนั้นเราก็เอาเครื่องเป่าลม ที่เราเตรียมไว้ เราจะไป สูบลมเต็นท์อย่างเงี้ย สูบลมที่นอนเงี้ย เสียบเข้าไป นี่ แล้วก็ กดปุ่มเปิดไหนล่ะ เรียบร้อย เวลาเวลาเรากดเปิด มันก็จะบอกว่า ไฟเหลือเท่าไหร่ด้วยนะ เวลาเราใช้ไปอ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ จากพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท พิกัดอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ รีบไปกดกันนะครับ ก่อนที่จะหมด